มหาสมัยสุดเอวัเมตตังเอกังสมยังบังกวาตักเกสุวิหารติกัปิราวัตถุสมิ่งมหาวเนมหาตาพิภูสังเกนะตัดทิมปัญจามาเตหิพิภูเตหิตเพหิวะอรหันเตหิธาติจะโลกาธาตุยเทวจาเยปุเยนะตันนิปติตาหนติพระขวันตังท่านตานาญาติพิภูสังคันจะอาตโขจตุนางสุทาวา กาิกานังเทวานังเอตตะโหสิอะยังโขปะควาสเกสุวิหารติกปิราวัตุสเนงมหาวเนมหาตาพิขูสังเคนตตทิงปัญจะมัตเตหิพิุสเตหิตะเเหิวะอรหันเตหิตาสตหิจะโลกาตุวิเทวตาเยภูเยนะตันนิปติตาโหติพรเขาวันตังทั้งตนายะพิขูสังคันจะยันนูนะ มายามปีเยนะพระเขาวาเตนุปัสังกามียามะอุปัสังกะมิตวาพระภาวะโตสันติเกีปจีกัคขาถาภาสุยามาติอาตโภตาเิวตาสุยาถาปีนามาพะละวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปัสสาเลยยะปัสสาวิตังวาพาหังสัมมินเลยยะเอวามีวะ สุตาวาสุเสสุเทเวสุอันตะพระหิตะพะกวาโตภุรโตปาตุระหันสุอาตหโฏตาเทวตาพะกวนตังอพิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังติตาโขเอกาเทวตาพะกวาโตสันติเกอิมังการังอาวาสิมหา สามาโยป่าววานัสเมิงเทวกายาสามาราตาอักขาตัมหาอิมังสามาสมัยังภ้ากิตาเยวปะปาปราชิตตังคันติอาจะพูดาปราชาเรวตาพระกัมวตุสันติเกอิมังกาถังอาภา,า,าสาิตัตติคาวะสมาถาหังสุจิตตังตัตโนชุกกะมะยังสุสารวิทีวะ เนตานิฆะเอตวาอินทริยานิรักันติปันธิตาติอาจกหัวอัปปราชาเทวตาพรคกวตโตสันติเกอิมังคารานาภาติเจตวาขีรันเจตวาฝรีคังอินทากีรังโอหัจมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมัตาถุทันตุสุสูนาคาติ อาตาูว่าปราชาเดวตาพระกวโตสันติเกอิมังกาตางอาภาสิเยเกจิพุทธังตระนันคาตาเสนาเตอามิสันติอาปายะภูมิงปหายะมนุสสังเทหังเทวกายังปะริยุเรสันตติอาตาโูพระภาวะพิภูอามันเตสีเยบูเยนาพระพิกเวทาตสุโลกาธาตุสุเทวตาตันนิปติตาโงติ ตถาขาตาสงข้าสนาญาพิุูสัน,นาการจ่าเยปิเตพิกเวอาเหสุงอติสามารถทานางอนาหาาังโตสมมาสัมพุทาเตตันปิพระเขวันตานางเอตาปาระมาเยวาเทวตาสันนิปฏิตาอาเหสุญเสยญาติอาภีมาหางเอตาระหิเยปิเตพิขเวพระวิสันติอานาตะมาทานางอาหารหันโต มาสัมพุทโตเตสัมปีภาคตะวันตานังเอตตาปะระมาเยวะเทวตาสนมีปฏิตาภะวิสันติเสยถาปิปีไมหางเอตาไรหิอาจิกิตตามีพิกเวเทวกายานามามิกิตายสัมมีพิกเวเทวกายานามามิเทิตสามีพิกเวเทวกายานามามิตังสุนาราสาธุกลงมะ นาติกะโรทักาสิสะมิติอวัมบันเตติโขเตพิโขภะคะวะโตปัจจสุสุภะคะวะเอตะทโวจาสีโลกะมะนุสกัสสมียะถาภุมมาทักติตาเยติตาคิริคพระรังมหิตตาตายตมาหิตตาปุถุสีหาวะสันดีนาโลมะหังสาพิตัมพูโด โอทาตามะนาตาสุทาวิปปะปันนามะนาวิลายูโยปันจัตเตยัสสวาวะเนกกะปิล่าวะทเวสะโตอามันตะยิสัตถาสาวเกสะระเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปาหมักกรุงสุตะวาพุทธาสตาตานังเตสามประตูระหงยานังอะมานุสตานะทัตานัง อเปเกเตตะมาทาขุงสหัสสังอาถาสัตวินตตังเอเกสหัสานางอนมนุสานะมธสงอเเกนันตะมา,าขุงพิสาตเพปุต,ตาอาหงตันจัตสังคภินยายะว่าว่าิดตาวานาจักุม,มาตโต อาแมนตายิตตาตตะวเกตระเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาะภิกโวเยโวหังกิตะยิสมีคิระหิอนุปปัตสุตตัตตะตตะหสาวายะขาภูมากาปิราวาตวาปิทิมันโตชุติมันโตวนโวันโตยัสสินโนโมระมานาภิกามุนวิภุนังสัมิติณวะนังชาติหัสสเหมะวตา ยักษ์ขานานาตะวันนีโนอยมันโตชุดมันโตวันนวันโตยัต่าตินโนโมรมานาอภิกามุงพี่กูนางตาิติว่นางาตาคีลาติดตาสายัขานานาตะวันนีโนอยมันโตชุดมันโตวันนวันโตยัต่าตินโนโมรมานาอภิกามุงพี่กูนางมาบิติว่นางอิเจเตโสลาตตสหัตายัษานานาตะวันนีโนอยมันโตชุดมันโตวันนัวันโตยัต่ติโนโมระมานา พิขุนาางสามิติงวะนางเวสตามิตาปัญจกัตตายะขานานาตตะวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตวั่นวันโตยะสันติโนโมตมานาอภิกรรมมุ่พิขุนางสามิติงวะนางกลุ่มพีโรราชาตั้งหิปูเวปุลัสสนิเวสนางวิโยนางกกวิโยนางสาธตาสะธางยะขานางปะยิรูปปาติ ภูมิโรราชาท่าหิงโสศุภาท่าสามิติงว่านางโอ้ดิมันจะที่สังราชาท่าตราทโถปาษาสติขันธพานาถที่ปฏิมหาราชายตาติสันติโสโอตาบิดาต้าวาโออินดานามามา์ป้าลายทพมันตัวชิดมันตววนนวันโตยัตตาจินโนโอ้ดานา,นาอะพิกาวงที่ผูนางสามิติงว่านาง ถ้าข ah er oh oh an oh ีนันจากที่สังราชาวิรุณโหนตับภาสติปุมพันดานางกับที่ปติมหาราชายัสติโสโอตาปิดาดาวะโหอินตานามามะคาลาจิติมันโตชติมันโตนัวันโตยัสติโนโมรมานาอภิกามุกิภูนางสามิตินวะนันปัจฉิมันจากที่สังราชาวิรุณปะโหปัตตาสติอาการนากับที่ปฏิมหาราชายัสติโส กุตตาปิตาตาพ่อโวอินทนามาปะนายรที่มันโตชุบิมันโตวันนวันโตยัสสาสีโนโมระมานาอภิการมุงพิถูนันสามิตินวะนันกุตตารันจ่าทีสังราญาคุเวโรตัปภาษาสติเักาขานางอาิปติมาราชายาติสิโสกุฏตาปิตาตาพ่อโวอินทนามาปะ้ายรที่มันโตชุบิมันโตวันนวันโตยัสัสติโนโมระมานาอภิการมุงพิถูนันสามิตินวะนัน โวิมาิสังทัตตารโภติตักิเมนะวิโรนะโกัจติเมนะวิโรปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชามันตาจัตุโรทิ โจะมาติตเตโนจะคันทัโนนาโรราชาชนะสัพูอาหปัญจะสุขเจวะติมพระูสุริยาวัชตาเอเตจันเดจะราชาโนคันดัพาตหาลาชุพิโมรมาราวิกาโมพิขุนาสัมพิติวนานอะถาภูนาภาสะนาคาเวสาลาตหา ตจักกาการภาลัสตกาอาคาอาคูายานคาสนะยาติพิยะมุนาทตาลัตธาลัทาจักอาคูนาคายาติโนเอราวันโนมหานาโคโคปางคัตมิติงวานังเยนาคาราเชสหต้าหะรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธาจักขูเวหายาต ตวานะมัจจปรตาภิตราสุปันนาอิติเตสานามังปะพายันตธานาทาราชานะมาสิสุปันนาโตเขมามะกาสีพุทโสันหายิวาจายุปะวะหายันตานาคาสุปันนาสุสะระณะกันสุพุทังชิตาวะ ชีพระหทินะสัมพุทางอสุราติตาปะโตวาตรวาสะวัตเสตอิทิมันโตยัสติโนทารากัญามหาพิสมาอสุราทานาเวขะสาเวปาิติสุิติปหาราโทนามุจีสหปตัญจพระริปุตานังาภีเวโรจนามกะ สันนายตวะวะลินเสนางราหุพัทะมุป,ปาฆะโมสะามาโยธานิพัตตันเตพิภูนังสะพิตรมุนังอาโปจะตถีวาปทวัทโทิจุจเดชวาโยสาธาฆะโมวาลุณาวาลุณาเทวาสมมุมจัจจะตัสตา เมตตากรุณากาิกาภูเทวายาตสิโนนัตเตตระกายาตเพนานาตะวันนิโนอิทิมโตชุติมันโตวนาวันโตยาตสิโนโมระมานาภิกษามงคีภูนางจะมิติงวานเวนทูจเทวสหดีจะอาตมาจะทุเวยมาจันทาสูปานิสาเรวานัตมาภูภูรักิตาสุริยสศูปานิสาเรวาสุริยามาภูภูรักิตวา ราคิตานัคขตานิปุราคิตวาอาคูมันท้าวาลาหก้าวสุนังวะสัสดเสถโธตักโภปาคะปุรินท้าโทราเสตตระกายาตเวนานัตะวันนิโนที่มันโตชุติมันโตวันะวันโตยัตัปจิโนโมระมานาอภิกรรมภิผูนางสัมพิติวะนางอาถาโคูสหูเทวาชาลามั ชาจะอุมาหกหกพานิพสิโนวาลุณาสหธรรมมาจากอุดอัตตุตาจากอเนชกาสุเลยะลุกิลาอาคูอาคูวาสเวมาสาวเนสิโนทัศเตเตตระกาญาตพีนานัตะวันนิโนยทิมันโตชุกิมันโตวันัะวันโตยันตติโนโมระมานาอิกาโมงมิหุนังตามิตินวานัง มานามหาตมานามนุษสามนุษย์สุตมาขีธาปะดูสิกากูอากูมโนปะดูสิกาทากูหาระโยเทวาเยจจาโลหิตวาสิโนปราคามหาปราคาอาโวเทวายัสสิโนดัตเตเตสกากายาตเปนานาตตะวันนิโนอิทิมันโตทิทิมันโตมณนะวันโตยะตติโนโมตมานาพิกขามุงภิกขุนันตาไมติงวานัง สกกากรุณา,าอาภูเวขนาถาสหาโธธาตะไครหาปามุขาอาภูเทว,วาวิจักขนาทธามตาหาระคาชามิสก,กาจะยสัสติโนฐานายังอาคาปชุนโนโยทิสาอะภาวิสติทัสเตทะรากายาตเบนานาตะวันนีน่นอิที่มันโตชุติมันโตนาวันโต ยะสัสีโนโมระมานาอภิกามงคภิกขุนันตาริติงวะนางเอมิตายังลิตายามากัตถกาจะยะสัสีโนสมพิตกาละมาลามเสถาโฉตินามาจะอาสัจวานิมานัติโนอาภูอัฐาภูปารณิมิตาทัตเตติตัรากายะตะเพนานัตะวันนิโนอิมันโตชุติมันโตวันโนวันโต สัสีโนโมรมานาอภิกามงพิชีนางสามิติงวานางอตเทเตเทวะนิกายาตเพนานตะวันนิโนนามันว่าเยนะอาคันชุนเยจันเยตาสิสาสหาปาวุฒาจาติมักขีลังโอคาตินะมานาสวังทักขีโมฆาตรังนาคัง จันดาวะอาติตาติังสัพพมาปรมาโตจัปุตตาอิทิมโตสหัสันนางมารโอติโสจะกสงปาคะสามิติวะนังตาสัพพมาโลกานางมหาปรามพิจิตติอุปปันโนนุติมันโตพิสมากาโยยะติโสท่าตียาอิสราอาคูปเจกาวสะ ต่าวติโนเตสัญจากมัชโตอาคาหาดิโตปาริวะวาริโตเตจัตเตะอภิกันเตติเนเตเวสรมากเกมาราเตนาวิกามิปัสสะตตาหาตะปันทิยังอาจาคันาดาพันไดาราเคนะคันดามุตมัตถุโภสมันตาปริวาร มบุนจกิตตะโูจินางอิติตถามหาเทโนกันหาตสนางเอพาสิปานินาตาละมหาจักตะรังกตวานะเพระวังยะ ะจะอาจตับสามากกรถกุลสุตวาพุทธศาส,สนานวีตาราเคปากามงเนสังโลมปีอินชยญุสัพเพวิขิตัสังคามาพายาติตาพายาติตายัสสินโนโมทันติสหภูเติสาวกสาวกาเตชะเนสุตา,า,าตาี